หืม ไหนดูน้องดิน่ะเอาน้องออกมาดิ หืม นี่ไงเนี่ยต้องทำแบบนี้ไงต้องทำแบบนี้ไง เนี่ยน้องทำไม่เป็นเนี่ย เออสอนน้องดิ เนี่ยต้องทำแบบนี้ นี่แหละต้องทำแบบนี้ <laughs> ดี ตายเต็มบ้านแม่เลย มันสอนน้องยังไงนี่ หืม ออกมาลูกออกเป็นไหม